สวัสดีครับ ผมนําโชคบ้านและที่ดินจังหวัดราชบุรี วันนี้มานำเสนอ ที่ดินสวยๆหนึ่งแปลงครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดิน เป็นบ้านสวนทิวเขา ฮะบรรยากาศลมเดินไม่หยุดเลยเนี่ยนะฮะตั้งมา ลองดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาชมพื้นที่ทั่วไป อันนี้ด้านข้าง ข้างที่แปลงนี้เนี่ย จะเป็นนาข้าว ยังทำนาอยู่เลยครับตรงนี้ นาข้าวถึงเพื่อนบ้านนู่นเลยครับผม แปลงนี้รั้วรอบขอบชิดครับผม เริ่มทำเป็นบ้านสวนและบ้านใหม่ ปลูกแล้วยังไม่ได้อยู่เลยครับ นี่เจ้าของก็บอกขาย ราคาไม่แพงครับแปลงนี้ เดี๋ยวค่อยคุยกันไปเรื่อยๆลองมาดูตรงนี้ก่อน ชัดเจน ทางนี้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นสวนแล้วนะ เริ่มปลูกมะม่วง ดินตรงนี้จะเป็นดินฟูก็ดินร่วนปนทรายออกเป็นดินดำดินดำดินร่วนปนทราย อันนี้เป็นแถวมะม่วงที่เจ้าของเขาปลูกไว้ ออกดอกแล้ว นี่ครับ เป็นแถวเป็นแนวเลย นี่เป็นแถวเป็นแนว ปลูกอยู่หลายต้นอยู่ครับผม อันนี้พร้อมบ้านมีโรงจอดรถให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้ามาคุยกันตรงหน้าบ้านครับ ลักษณะบ้าน แล้วก็เนื้อที่ ตรงนี้ทางหน้าบ้านติดกับเขานะฮะ หน้าบ้านก็จะเป็นทิวเขาลูกไม่ใหญ่ มีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปี่ยวตรงนี้นะฮะสะดวก ใกล้แล้วด้านหน้าตรงนี้ อาจจะเป็นบ่อน้ำส่วนตัวเลยของที่แปลงนี้ครับ เป็นสระน้ำที่ใช้ร่วมกันทางด้านหน้าทางเข้าที่โรยหินคุกให้ใหม่เป็นทางเข้าส่วนตัวของที่แปลงนี้ แล้วก็มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยว นี่นะครับ มุมเดี๋ยวบอกทิศทางกันนิดนึง ทางด้านที่หน้าที่ทางด้านนี้ครับ ที่มีเขาอยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นทางด้านทิศเหนือ ฮะ ทางนาทางด้านนี้ก็มีทิวเขาที่เห็นอยู่นะเขาหมอกสวยมากเลย ตรงนี้จะเป็นทิศตะวันออก แล้วก็หลังบ้าน ตรงนี้จะเป็นทิศใต้ แล้วฝั่งทางเพื่อนบ้านทางฝั่งนี้ จะเป็นทิศตะวันตก อันนี้ตัวบ้าน บ้านพักอาศัยเป็นบ้านสวนเลยครับสไตล์โมเดิร์น ปูนเปลือย ยังไม่ได้อยู่เลยครับ เป็นบ้านใหม่เลย ตอนนี้ผมไม่ได้เอากุญแจมาเปิดไม่ได้ บ้านหลังนี้ก็มีหนึ่งห้องนอนครับหนึ่งห้องโถงใหญ่ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำห้องครัวในตัว นี่นะครับ ระบบไฟพร้อมหมดแล้วครับผม นี่หน้าบ้าน มาดูหลักหมุดหลักเขตชัดเจนครับ อันนี้ด้านหลัง หลังที่เดี๋ยวพามาดูหลังหมุดนิดนึง มีต้นไผ่ เพิ่งปลูกต้นไม้นี่จะเพิ่งปลูกก็เกือบจะทั้งหมดเลยเป็นตัวใหม่เลย นี่ครับ หลักหมุดเดิมฮะ หลักหมุดชัดเจน นี่ด้านหลังบ้าน ฮะหลังก็จะเป็นที่ดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ดินส่วนบุคคลดั้งเดิมกัน เราไปดูหน้าบ้านกันบ้างครับ หน้าบ้านเป็นบ่อน้ำ เดี๋ยวเราเดินดูกันครับ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ดูพื้นที่โดยรวมก่อน โอเค นี่เป็นสระน้ำส่วนตัวเลยเป็นของที่แปลงนี้ เนี่ยใช้ทำเกษตรได้อะไรได้เก็บรับน้ำได้เยอะเลยน้ำประปาก็มีแล้วด้วย เดี๋ยวลงไปดูกันที่บ่อกันนะครับ โอเค นี่ครับ น้ำใสเลย ด้านหน้านี่ก็คือถนนตรงเสาไฟฟ้าเนี่ยถนนที่เข้าที่มา นี่นะฮะ ครับผม สวยๆครับผม เดี๋ยวลองดูโดยรอบๆก่อนนะครับ ลองตามชมไปนิดนึง โอเค นี่คือวิวทิวทัศน์ด้านหน้าอันนี้เป็นถนนที่ทางเข้า ส่วนตัว ที่ทำไว้ แต่งไว้เรียบร้อยแล้ว ติดกับเพื่อนบ้านนะทางเข้า นี่ล้อมรั้วได้นะครับถ้าเราจะล้อมเพราะว่าเป็นที่ของเขตบ้าน ที่ประกาศขายนี่นะ จากนี่ ออกไปนี่ทางด้าน ทิศเหนือนี่นะครับผม ครับ นี่คือบ้าน โอเคแปลงนี้ครับ บ้านพร้อมที่ดินนะ เนื้อที่2 ไร่ 34 ตารางวาเอกสารโฉนดครุฑแดงนส.4จครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ราคาขายเหมายกแปลงพร้อมบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดนี้เลยนะครับ ขายเหมาอยู่ที่1,200,000 บาทพร้อมโอนนะครับ ออกให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะตรงนี้ไม่มี ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วก็เรื่องราคายังสามารถพูดคุยกับเจ้าของได้อีก นะครับผม ก็จัดว่าสวยเลยครับตรงนี้นะโล่งดีมีเพื่อนบ้านด้วย แล้วก็ไม่ไกลครับตรงนี้นะ ลองดูระยะทางกันนิดนึงจากกรุงเทพนะครับ จากสายใต้ใหม่91 กิโล นะพอเข้ามานี่ก็จะถึง ถ้ำค้างคาวจากที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเขตนี้เลยเขาชะงุ้มก็คือ9 กิโลจากนี้ไปถ้ำค้างคาว9 กิโล จากราชบุรีห้างบิ๊กซีแมคโครโลตัส ศูนย์ราชการ ต่างๆ 24 กิโล ถนนเพชรเกษม จากที่แปลงนี้ไป ถนนเพชรเกษมแค่ 18 กิโลเองครับ ไม่ห่างเลยครับ ใกล้มากแล้วก็ตลาดผักผลไม้ศรีเมืองที่ขึ้นชื่อตรงนี้นะครับ ตลาดผักผลไม้ศรีเมืองก็อยู่ที่ 24 กิโล แล้วก็ศูนย์ราชการต่างๆ ที่เราจะไปติดต่อราชการหรือว่าจะมีโรงพยาบาล อำเภอเมือง ก็จะอยู่ที่ 24 กิโลนะแหล่งท่องเที่ยว สุทิศของราชบุรี ก็อำเภอสวนผึ้ง แหล่งธรรมชาติแหล่งบรรยากาศมีทั้งน้ำตกมีทั้งทะเลหมอก มีทุกอย่างที่กับ ความสุขเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ59 กิโล แล้วก็โครงการที่เป็นเอกลักษณ์ของตำบลเขาชะงุ้มเลยครับ โครงการ ฟื้นฟูดินเสื่อมโทรม ตามแนวพระราชดำริเขาชะงุ้มนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิง เกษตรผสมผสานเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แค่ 7 กิโลเองครับผม แปลงนี้เนื้อที่นะครับ เนื้อที่ 2 ไร่ กับอีก 34 ตารางวา ขายเหมาครับ ขายยกแปลง พร้อมสิ่งปลูกสร้างบ้านนี่บ้านใหม่นะครับ พร้อมสิ่งปลูกสร้างราคาอยู่ที่1,200,000 บาท พร้อมโอนให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่นะครับ นี่เพื่อนบ้านอยู่ข้างๆนี่ถนน ไปตรงนี้ถนน นี่ แล้วออกไปข้างหลังนี่ก็ วัดเกาะตะพุธสวยมากครับ เป็นเรือนไม้สักโบสถ์ไม้สัก แล้วก็ศาลาไม้สักอย่างสวยเลยครับ อยู่ที่ 2.5 กิโลเอง ออกไปนี่ก็เป็นวัดเกาะตะพุธของหลวงพ่ออุทัย ก็โด่งดังมีคนรู้จักดีครับ ของหลวงพ่ออุทัยนะครับ เมตตาสูงมาก น่าอยู่ครับ ตรงนี้เหมาะกับทำเกษตรมากเลย ดินดี ดินฟู ดินร่วนฟูดี นี่เจ้าของก็มีความจำเป็น ก็เลยต้องบอกขายด้วย โดนพิษโควิดเหมือนกันครับผม นี่คือดิน นี่ฮะ ดินร่วน เป็นดินร่วน ร่วนซุยเลยครับ ดินพวกนี้เวลาโดนน้ำแล้วจะฟูมากเลย อันนี้หลังบ้าน บ้านก็โอเคครับผม พร้อมอยู่พร้อมอาศัย โอเคครับ นี่เลยดูสำรวจนิดนึง ตามนี้เลยนะครับ คลิปนี้จะสั้นนิดนึงครับผม งั้นฝากด้วยนะครับ แปลงนี้ครับ ขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างครับ ขายเหมานะ เนื้อที่ 2 ไร่ 34 ตารางวาครับ ราคาขายอยู่ที่ 1,200,000 บาท พร้อมโอนให้ทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมโอนให้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ น้ำไฟพร้อมแล้วนี่ นะ โอเคครับ เย็นสบายมากเลย ฝากด้วยนะครับ